หก ราศีดวงดี กรกฎาคมนี้มีแต่รวย แถมถูกหวยรวยเบอร์ สวัสดีค่ะทุกคน เรากำลังเข้าสู่เดือนกรกฎาคมกันแล้วนะคะ หลายๆคนก็คงไม่พลาดค่ะที่จะตรวจเช็คดวงชะตาในเดือนกรกฎาคมนี้ ดวงดาวโคจรย้ายตำแหน่งอยู่หลายดวงค่ะ การทำนายดวงชะตานะคะ ตามหลักโหราศาสตร์เนี่ยก็ย่อมมีการเปลี่ยนแปลงนะคะของทุกๆราศีค่ะ วันนี้เราจะพาทุกคนมาตรวจเช็คดวงชะตานะคะของ หก ราศีที่ดวงเปิดให้ได้รับโชค ราศีที่การเงินนะคะมาเด่นมากๆ โชคลาภเข้ามาแบบจัดเต็ม พร้อมทั้งข้อมูลนะคะสีที่ถูกโฉลกและเลขที่นำโชคมาให้ค่ะ และ หก ราศีที่ว่านี้ก็คือ หนึ่ง ราศีเมษ หรือผู้ที่เกิดตั้งแต่วันที่ สิบสาม เมษายน ถึงวันที่ สิบสาม พฤษภาคมค่ะ ดวงชะตาในช่วงต้นเดือนนะคะ จังหวะโดดเด่น การเงิน รายได้ โชคลาภ หยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทองไปหมดค่ะ สำหรับผู้ที่ชอบเสี่ยงโชคนะคะ คนรอบข้าง คนใกล้ชิดจะนำโชคลาภมาให้ค่ะ จะเป็นเหมือนสื่อนำโชค ไม่ว่าจะเป็นตัวเลข อายุ วันเดือนปีเกิด หมายเลขโทรศัพท์ของเพื่อนๆ ญาติๆ คนใกล้ชิด จะทำให้เกิดโชคใหญ่ค่ะ มีโชคเข้ามาแบบเหมือนปาฏิหาริย์ก็ว่าได้ สีนำโชคนะคะให้กับชาวราศีเมษค่ะ สีนำโชคดีก็คือ สีขาว สีชมพู สีฟ้าค่ะ และเลขนำโชคดีมาให้นะคะ ก็คือเลข สอง สาม และ หก ค่ะ ราศีอันดับสองนะคะ ก็คือราศีธนู หรือผู้ที่เกิดตั้งแต่วันที่ สิบหก ธันวาคม ถึงวันที่ สิบห้า มกราคมค่ะ ชาวราศีธนูนะคะ ช่วงต้นเดือนกรกฎาคม ดวงดาวจะโคจรมา support ในด้านของการเงิน คนรักหุ้นส่วนนะคะ หรือว่าจะเป็นคู่ค้าผู้ที่ร่วมหุ้น แฟนจะให้โชคกับคุณค่ะ ตัวเลขของแฟนหรือว่าหุ้นส่วนนะคะ ก็จะมาจากอายุวันเดือนปีเกิด เลขท้ายหมายเลขโทรศัพท์ หรือว่าบัตรประชาชน โชคก็จะเข้ามาแบบที่เราไม่ได้คาดฝันค่ะ สีนำโชคดีมาให้นะคะ ก็คือสีแดง สีฟ้า แล้วก็สีเทาค่ะ ส่วนเลขที่นำโชคดีมาให้นะคะ ก็คือเลขหนึ่ง เลขหก แล้วก็เลขเก้าค่ะ ราศีที่สามนะคะ ก็คือราศีพิจิกค่ะ หรือผู้ที่เกิดตั้งแต่วันที่ สิบหก พฤศจิกายน ถึงวันที่ สิบห้า ธันวาคมค่ะ ดวงจะเปลี่ยนสู่ทิศทางที่ดีขึ้นนะคะ โดยเฉพาะในเรื่องของการเงิน จะหยิบจับทำอะไรนะคะ ก็กลายเป็นรายได้ กลายเป็นเงิน กลายเป็นทอง เป็นโชคลาภเข้ามาค่ะ มีโชคลาภใหญ่เข้ามาแบบไม่คาดฝัน โชคลาภที่เกิดจากความเป็นความตาย ใครที่ไปเยี่ยมผู้ป่วยคนเจ็บไข้ได้ป่วยต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นเลขห้อง เลขเตียงนะคะ หรือว่าผู้ที่ได้ไปร่วมงานศพต่างๆ ก็ลองดูนะคะ ทายอายุต่างๆ ตรงนี้เลขฝาโลงหรือว่าใบเสร็จรับยาก็จะมีโชคเข้ามาค่ะ สีที่นำโชคดีมาให้นะคะ ก็คือสีชมพู สีเทา แล้วก็สีเขียวค่ะ ส่วนเลขนำโชคมาให้นะคะ ก็คือเลข สาม เลข เก้า แล้วก็เลขสี่ค่ะ สำหรับชาวราศีพิจิกนะคะ ช่วงนี้แนะนำให้บริจาคเลือด หรือว่าทำบุญบริจาคเกี่ยวกับโลงศพค่ะ ก็จะช่วยให้นะคะปัญหาต่างๆ หรือว่าอุบัติเหตุที่กำลังจะมีนั้น จากหนักก็จะคลี่คลายเป็นเบาลง หรือว่ากำลังจะเกิดก็จะป้องกันแก้ไขให้ไม่เกิดก็เป็นได้ค่ะ ราศีที่สามนะคะก็คือ ราศีกุมค่ะ หรือผู้ที่เกิดตั้งแต่วันที่ สิบสาม กุมภาพันธ์ ถึงวันที่ สิบสาม มีนาคมค่ะ ชาวราศีกุมนะคะ ดวงเด่น การเงินมาปังมากๆ ตั้งแต่ช่วงต้นเดือนเลยค่ะ ดวงจะได้เป็นเศรษฐีรายใหม่ ดวงดาวทรัพย์สินมีเกณฑ์โชคดีค่ะ โชคลาภก็มี ข่าวดีก็เข้ามา เลขรอบตัวจะทำให้เกิดโชคนะคะ ไม่ว่าจะเป็นอายุวันเดือนปีเกิด น้ำหนักส่วนสูงต่างๆ จะมีโชคเข้ามาค่ะ สีที่นำโชคดีมาให้กับชาวราศีกุมนะคะ ก็คือสีดำ แล้วก็สีขาวค่ะ ส่วนเลขที่นำโชคดีมาให้ก็คือเลขแปด เลขสอง และเลขศูนย์ค่ะ ราศีที่ห้าก็คือราศีตุล หรือผู้ที่เกิดตั้งแต่วันที่ สิบเจ็ด ตุลาคม ถึงวันที่ สิบห้า พฤศจิกายนค่ะ ชาวราศีตุลจะมีโชคก้อนโตเข้ามาเฉียดมาตลอดเลยนะคะ แต่ครั้งนี้มั่นใจได้เลยค่ะ วาสนาก็มีเข้ามาให้ได้ลุ้นนะคะ ไม่ว่าจะเป็นโชคลาภลอยต่างๆ โชคเล็กๆน้อยๆก็มีเข้ามาด้วยเช่นเดียวกัน สื่อนำโชคก็จะมาจากผู้ใหญ่ค่ะอาจจะเป็นตัวเลขที่ผู้ใหญ่นำมาให้ผู้บังคับบัญชาหัวหน้านะคะ ไม่ว่าจะเป็นสถานที่ใกล้หรือสถานที่ไกล หมายเลขโทรศัพท์ต่างๆที่ติดต่อกันเหล่านี้ค่ะ นำโชคดีมาให้ เลขตั๋วเครื่องบินก็เป็นได้ สถานที่ที่เกี่ยวข้องกับการเดินทาง สถานที่ที่สูงๆนะคะ จะทำให้เกิดโชคลาภเข้ามาค่ะ สีที่นำโชคดีมาให้นะคะ ก็คือสีเทา สีม่วง แล้วก็สีชมพูค่ะเลขที่นำโชคดีมาให้ก็คือเลขเก้า เลขสาม และเลขเจ็ดค่ะ และอีกหนึ่งราศีนะคะ ก็คือราศีกันค่ะ หรือผู้ที่เกิดตั้งแต่วันที่ สิบเจ็ด กันยายน ถึงวันที่ สิบหก ตุลาคมค่ะ ชาวราศีกันนะคะ ในช่วงต้นเดือนกรกฎาคม เป็นอีกหนึ่งราศีที่ดวงการเงินมาโดดเด่นมากๆ โชคลาภมีเข้ามาแบบจัดเต็มค่ะ ใครจะลงทุน ใครอยากจะขยับขยายธุรกิจนะคะ ก็ลงทุนได้เลยค่ะ มีเกณฑ์จะได้ผลกำไรที่ดีมากๆ ใครที่ชอบลุ้น ชอบเสี่ยง ก็เตรียมเฮได้เลยนะคะ ดูเลขรอบตัวได้เลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเลขบัตรพนักงาน เลขเบอร์โทร เลขเบอร์ออฟฟิศ ที่อยู่ที่ตั้งนะคะ จะทำให้เกิดโชคลาภเข้ามา หรือว่าผู้ที่อยากจะเปิดธุรกิจส่วนตัว เลขที่ตั้งเนี่ยแหละค่ะ จะทำให้เกิดโชคลาภเข้ามาอย่างฉับพลันก็เป็นได้ สีที่นำโชคดีมาให้นะคะ ก็คือสีเขียว แล้วก็สีดำค่ะ เลขที่นำโชคดีมาให้ ก็คือเลขสี่ เลขแปด และเลขศูนย์ค่ะ